สวัสดีครับวันนี้จะมาดูวิธีการเช็คเครื่อง J เครื่อง 2JZ มีอาการ เปิดแอร์แล้วดับเครื่องไม่ดับ เปิดแอร์แล้วเครื่องไม่ดับ นะครับผมเดี๋ยวเราจะมาดู วิธีการเช็คว่ามันสาเหตุมาจากอะไรที่ เปิดแอร์แล้วเครื่องทำไมไม่ดับเวลาดับเครื่องแล้วเครื่องทำไมไม่ดับนะครับ เดี๋ยวจะมาลอง test ดูครับผม อันดับแรกเราจะมาเช็คดูนะครับว่า สาเหตุที่มันไม่ดับ เวลาเปิดแอร์แล้วมันไม่ดับเดี๋ยวมาดูว่ามันเป็นที่อะไรนะครับอันดับแรกต้องเช็คดู สายไฟที่เข้ามาตรงสวิตช์แอร์ก่อน อ่ะ รอตัดเครื่องเลย ปุ๊บ ปุ๊บ มีไฟมา อันนี้เป็นไฟเปิดสวิตช์กุญแจ โดยทั่วไปปกติแล้วมันจะมีไฟมาเลี้ยงเส้นหนึ่ง ยังไม่เปิดแอร์ก็จะมีมาไฟมาเลี้ยงตำแหน่งสวิตช์แอร์เส้นเดียวตามหลักแล้วจะมีตำแหน่งขั้ว B ขั้วแบตเตอรี่มีไฟมาเลี้ยงเส้นเดียวตามหลักแล้วเป็นไฟเปิดสวิตช์กุญแจ ลองดับเครื่องดู ดับเครื่องปุ๊บ อันนี้ดับ ทำไมไม่ดับอ่ะ
บ่ได้เปิด
อ๋อจะเปิดนะอ๋อลองใหม่ถ้าไม่เปิดดับ ไม่เปิดถ้าไม่เปิดแอร์ เราดับเครื่องอันนี้ไม่เปิดแอร์ดับปกติ ทีนี้ ดับเครื่อง ปุ๊บ เปิดแอร์หลัง เปิดแอร์หลังแล้วดับเครื่อง ดับเครื่องดับแล้วไม่ดับ ดับแล้วไม่ดับ ก็ มีปัญหาเรื่องเปิดแอร์ แล้วดับเครื่องไม่ดับ ทีนี้ เราจะมาดูตำแหน่งสวิตช์ ที่ ปกติแล้วเนี่ย ตำแหน่งสวิตช์ต้องมีไฟมาเลี้ยงเส้นหนึ่ง เส้นเดียว แต่คันนี้ เนี่ยสวิตช์ตัวนี้เนี่ย ผิดปกติคือ มันมีไฟมาเลี้ยงสองเส้น ตามหลักมันต้องมีเส้นเดียวอันนี้มันมีไฟย้อนมาอีกเส้นหนึ่งมันเลยกลายเป็นไฟมาอยู่ในสวิตช์สองเส้น มันเลยทำให้ ไฟตำแหน่งที่ ขั้วอีกขั้วหนึ่งย้อนกลับมาที่ ขั้ว B หลักมันเลยทำให้เวลาดับเครื่องแล้วทำให้ไฟมันถึงกันอยู่ ทีนี้เราจะมาลอง เอาหลักที่มีไฟที่เรา ปกติเนี่ยเรามีเส้นเดียวเราออกเส้นหนึ่ง เส้นนี้ เส้นจริงๆเป็นขา AC ขาคอมแอร์ แต่มีไฟย้อนมาลองเอาออกดู ลองเอาเส้นนี้ออกดูเส้นหนึ่ง ให้มันเหลือเส้นเดียว ให้มันเหลือเส้นเดียว เราตัดเครื่องดูทีนี้ ให้มันเหลือเส้นเดียว ปุ๊บตอนนี้เหลือเส้นเดียวแล้วตรงนี้เราออกไป ตอนนี้เราออกไปจะไม่มีไฟมาแล้ว ทีนี้ เราก็จะเปิด แล้วดับเครื่อง ดับเครื่องปุ๊บ ดับปกติ สรุปก็คือ เป็นเพราะว่าไฟมันย้อนมาจาก เส้นคอมแอร์จาก เป็นไฟ เปิดสวิตช์อีกเส้นหนึ่งย้อนมามันทำให้ ไฟย้อนเข้าสวิตช์มันเลยไม่ดับครับผม ตอนนี้ก็ สรุปแล้วก็คือสาเหตุมาจากไฟมันย้อนขึ้นมา จากเส้นคอมแอร์ทำให้ เวลาดับเครื่องตอนขณะที่เปิดแอร์หลังแล้วมันไม่ดับครับผมสรุป ก็เป็นที่สายไฟที่มันย้อนมาสรุปต้องไปไล่สายไฟตรงนี้ ว่าโดนพ่วงเข้าไป เลี้ยงตรงไหนหรือว่าไปจำตรงไหนอีกที ทีนี้เราก็สรุปได้ว่าสาเหตุที่ดับเครื่องแล้วไม่ดับตอนขณะที่เปิดแอร์หลังก็คือเป็นเพราะไฟย้อนเข้ามาที่สวิตช์แอร์ครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบแค่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับผมสวัสดีครับ